พระจันทร์ฉายปกรณ์ป้อมเพชรพระจันทร์ฉายปกรณ์ป้อมเพชรพีเคแชมป์แชมป์นวมเล็กแชมป์นวมเล็กมีแล้ว เอาแชมป์ไอคิกบ็อกซิ่งมาสวัสดีครับ
เออ
วันนี้เป็นรายการใหญ่นะครับ แล้วก็ชิงแชมป์ค่ายผมพระจันทร์ฉายอาจารย์ว่าพระจันทร์ฉาย
สามเครื่องแล้วสามเครื่องแล้ว
พระจันทร์ฉายมีมีปกรณ์ชิงแชมป์โลก เออ มาครับมามาให้กำลังใจให้กำลังใจน้องๆพี่น้องเราหน่อยเร็วแม่แม่มาไหมเนี่ย
เอามาวิ่งขึ้นนางกอนโมสู
นั่งลงนั่งลงบรรยากาศนะครับให้กำลังใจพี่น้องหน่อยเร็วอาจารย์อาจารย์ไม่ไปเลยอาจารย์คือส่งตื่นเต้นมามามานั่งลงไปนั่งลงข้างหน้าเลยไปไปข้างหน้าเลยเอออ่ะตอนพูดเสร็จแล้วก็สู้สู้นะ มาลงกันรวมกันก็ดังก่อน
หยอกแห้งโพด
อ่ะ
นี่ดูมึงให้เนี่ย
เห็นเห็นว่าเป็นน้ำแพมค่อยๆสโลปเอาแพม
จัง เอาไม่บ่
ฮะ
ค่อยๆไทยเรียนเอาซึ่งกันได้
ยับอีกไหม
อ่ะเห็น
เออ
โอเค
อ่ะอาจารย์เริ่มแรกเลยเอาหนึ่งสองสาม
เอาแล้ว สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นเอ่อรายการ ONE ลุมพินีนัดใหญ่นะครับ ซึ่งวันนี้มีนักมวยพีเคชกสามคนนะครับปกรณ์พระจันทร์ฉาย แล้วก็ป้อมเพชรนะครับสำหรับวันนี้ก็เอ่อพระจันทร์ฉายก็ชิงแชมป์คิกบ็อกซิ่งด้วยนะครับ
ก็ขอให้แฟนมวย FC ทุกคนนะครับ ช่วยให้กำลังใจค่ายมวยพีเคด้วยนะครับผม และเป็นแชมป์โลกของพระจันทร์ฉายอีกนะครับผม พระจันทร์ฉายปกรณ์ป้อมเพชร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 พีเคเอาแชมป์กลับมาเอาแชมป์มาเอาแชมป์อีกเส้น เอาแชมป์มาอีกเส้นตัวลงเอาแชมป์กลับมาอีกเส้น เอาแชมป์กลับมาค่ายเราอีกเส้นครับพี่น้อง พี่น้องทุกคนให้กำลังใจนนท์นะ เอาแชมป์มาประกรณ์ด้วย ป้อมเพชรเมืองสวง เออนะครับบรรยากาศพี่น้องทุกคนให้กำลังใจ เอาแชมป์มาค่ายมวยพีเคเราอีกแพ้มยางมือในวันนะพี่ค่ายเราเอาแชมป์อีกเส้นหนึ่งแชมป์คิกบ็อกซิ่ง เอา
ชิค
แชมป์คิกบ็อกซิ่งกลับมานนท์
ชิคบ็อกซิ่งแชมป์อะไรนะพี่ร้อง
ฮะ
ไอ้นนท์เอาแชมป์อะไรนะ
แชมป์แชมป์นวมเล็กแชมป์นวมเล็กมีแล้ว เอาแชมป์ไอคิกบ็อกซิ่งมา
เออ ชิคบ็อกซิ่ง
นะครับ ผมมาให้กำลังใจค่ายเราพี่น้องทุกคนให้กำลังใจค่ายเราให้กำลังใจนนท์พระจันทร์ฉายปกรณ์ให้ได้โบนัสป้อมเพชรน้องละบรรยากาศค่ายเฮาหักแพงกันเด้พี่น้องเฮาซอยเสียแล้วให้กำลังใจ
ชิคบ็อกซิ่งเหรอ
เอาไปใจหมดเลย เอาเย้ลงเลยไป
เย้